จากนั้นก็มาที่ Kali แล้วก็ใช้คำสั่ง ssh จากนั้นก็ชื่อ user หมูปิ้ง @192.168.2.40 กด enter จากนั้นใส่รหัสผ่านของตัว Ubuntu enter ตอนนี้มันจะขึ้นใช่ไหม dollar sign แปลว่าแบบเชื่อมได้ละ เข้ามาใน Ubuntu ได้แล้ว <coughs> เราจะลอง ls ดู นี่เห็นไหมก็มีหมูปิ้งมีต่างๆ แล้วก็ pwd เรามาดูตำแหน่งก่อน ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง home หมูปิ้ง แล้วก็เราจะเข้าไปที่ desktop นี่อันนี้เลย cd desktop โอเค ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง desktop เรียบร้อยแล้ว <coughs> เราจะมาลองสร้างไฟล์กัน สร้าง directory folder นั่นอยู่ที่หน้า desktop นะ mkdir แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่า test dir ชื่อว่า test dir โอเค แล้วก็ ls ดูโอเคก็จะเห็นว่ามีแล้ว เรามาดูที่ Ubuntu กัน Ubuntu ก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ test dir อยู่เรียบร้อยแล้ว ls เช็คตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็จะเห็นว่ามีก็เป็นโฟลเดอร์โล่งๆว่างเปล่าไม่มีอะไรแต่เราจะ test สร้างอีกอันหนึ่งเป็นหนึ่งแล้วลบแล้วก็ ls ดูว่าในนี้ขึ้นไหมในนี้ก็มีเหมือนกัน ใน Ubuntu มี ls เช็คได้เหมือนกัน มีเหมือนกัน จากนั้น ลบทิ้งก่อน ลบทิ้งไปเลย อันนี้เราแค่ test เนี่ย rmdir ครับ ลบ directory ls เช็คดู ตอนนี้ไม่เจอแล้ว เรามาดูที่ Ubuntu ว่าจะเจอไหม ก็ไม่เจอแล้ว ls เช็คดูเหมือนกัน ไม่เจอ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาสอนใช้คำสั่ง rsync เดี๋ยวเรามา rsync กัน อันนี้อยู่ใน Kali นะ ก็เดี๋ยว new tab ขึ้นมา new tab ก็ตอนนี้ตำแหน่งเราอยู่ที่ pwd จุดนี้นะ เดี๋ยวผมจะ cd ไป desktop เพราะว่าสร้างโฟลเดอร์ไว้ใน desktop นี่พิมพ์ผิด เนี่ย ใน desktop ผมสร้างโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ไว้ เดี๋ยวจะมาดูกัน สังเกตว่าในโฟลเดอร์ใน directory dir test จะมี aaa.ppt แล้วก็ bbb.ppt แล้วก็ kk.py นะครับ เดี๋ยวจะทำการโอนไฟล์จาก Kali ระบบปฏิบัติการ Kali Linux เข้าไปใน Ubuntu Linux กัน โอเค เดี๋ยวมาลองกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นไฟล์ aaa.ppt แล้วกันครับ ก็เป็นใช้คำสั่งนี้นะ rsync ครับ แล้วก็ตามด้วย directory ของตัว Kali Linux นะครับ directory ที่เก็บตัวไฟล์ไว้ ก็เป็น directory dir test ครับ แล้วก็ slash slash ตามด้วยไฟล์ที่ต้องการนำมาจากโฟลเดอร์ dir test ครับ ก็ผมจะเอาไฟล์ aa แล้วกัน aa.ppt ครับ aa.ppt ครับ จากนั้น ตามด้วยขีดแล้วก็ progress progress ครับ จากนั้นก็จะเป็นชื่อของชื่อ user ที่เราต้องการจะโอนไปให้นะครับ ก็เป็นหมูปิ้งครับ แล้วก็ at ครับ จากนั้น IP ครับ IP ก็เป็นข้างบนนี้นะครับ นี่ของ Ubuntu นะ จะเป็น 192.168.2.40 ครับ จากนั้นใส่ตัวนี้ และตามด้วยdirectory ที่ต้องการส่งไปไว้ในเครื่องของ Ubuntu นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะ pwd เข้าไปในนี่ครับ แล้วก็ ls เราจะเอาไปไว้ใน directory test underscore dir นะครับ test underscore dir ก็เดี๋ยวผมเข้าไปใน test underscore dir ก่อน cd test underscore dir ls โอเคสังเกตว่ามันว่างเปล่าครับ ในนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ pwd ครับ เพื่อดูตำแหน่ง นี่เมื่อเราดูตำแหน่งแล้ว เรามาพิมพ์ตรงนี้เลยครับ ก็เป็น slash home ครับ slash หมูปิ้ง slash desktop slash test_dir ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็สามารถกด enter ได้เลยครับ พอ enter เสร็จจะให้ใส่รหัสครับ อันนี้เป็นรหัสของทาง Ubuntu นะครับ เห็นว่ามีการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน Ubuntu กัน แล้วก็ ls ครับ เช็คก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ test.dir แล้วครับ ls เช็คจะเห็นว่ามีไฟล์ AAA ที่ส่งมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูในตัวนี้เลยหน้า desktop กดคลิกเข้าไปดู ก็จะเจอครับไฟล์ aa.ppt ครับผม มาต่อไปจะทำการสาธิตวิธีการโอนไฟล์ทุกอย่างในโฟลเดอร์จาก Kali Linux นะครับ เข้าไปใน Ubuntu นะครับ ไฟล์ทั้งหมดใน directory dir test นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาคำสั่งเดิมกลับมาครับ เดี๋ยวทำการแก้ครับ แก้ตรงนี้นะครับ เป็นลบทิ้งครับ เป็นดอกจันครับ แล้วก็ข้างบนข้างหน้านี้เป็นลบลบ r ข้างหน้านี้เป็นลบ r นะครับ r ผิดปึ๊บลบ r วรรคครับจากนั้นกด enter ได้เลยใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมครับ สังเกตได้ว่ามีการโอนไฟล์ไปทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเรามา ls check ในนี้กันครับ ls ปั๊บ นี่ก็สังเกตได้ว่าใน Ubuntu ของเรามามีแล้ว 3 ไฟล์ครับในโฟลเดอร์ directory ใน directory testdir ครับ นี่ก็จะเจอ testdir ในนี้นะครับผม โอเคครับ ก็จบแล้วครับ